หลายคนยังเชื่อว่าในการพกพาอาวุธปืนนะฮะส่วนมากจะถือว่าเป็นความผิดเพราะทุกวันนี้ไม่มีการออกใบอนุญาตพกพาให้กับประชาชนในการที่จะพกเดินทางไปในสถานที่ต่างๆแต่ในกฎหมายเขาก็กำหนดข้อยกเว้นไว้อยู่ในวันนี้ทนายอานนท์จะมาให้ความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพกพาอาวุธปืน พกแบบไหนไม่ผิดกฎหมาย นะฮะซึ่งตรงนี้เราต้องไปเจาะในส่วนของพรบอาวุธปืนก่อนนะครับมาตรา 8 ทวินะฮะเขาวางหลักไว้ว่าห้ามมิให้ผู้ใดพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวเว้นแต่เป็นกรณีที่ต้องมีติดตัวเมื่อมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ นะครับเรื่องใบอนุญาตผมบอกแล้วทุกวันนี้ไม่มีการอนุญาตการจะพกพาโดยถูกต้องส่วนมากก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่ขณะออกทำงานป้องกันปราบปรามสืบสวนอาชญากรรมนะฮะอันนั้นเขาพกได้เฮ้ยแต่ถ้าคนธรรมดาล่ะอยากพกบอกมีวิธีไหม เมื่อกี้ผมอ่านให้ฟังแล้วนะฮะการที่จะพกติดตัวได้นะครับ 1 การพกพาติดตัว กฎหมายเขาได้กำหนดหลักไว้ว่าการพกมันต้องอยู่ในสภาพที่สามารถหยิบฉวยนะฮะมา ใช้การได้ในทันที แต่ก็มีหลายกรณีที่ว่ามีการพกโดยที่ว่ามีการแยกเก็บนะฮะกระสุนปืน ตัวปืนหรือแม้กระทั่งหยิบปืนเนี่ยเก็บไว้ในลักษณะที่ไม่สามารถจะหยิบฉวยได้ทันที เช่นขับรถไปนะฮะเราวางไว้หลังกระบะ หลังท้ายรถเก๋งรถนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้พกติดตัวเพราะว่าอะไรเพราะคุณไม่สามารถหยิบฉวยออกมาใช้งานได้ทันที หรือกรณีไม่ถึงขนาดฝากระโปรงอาจจะวางไว้เบาะหลังนะฮะแต่มีกุญแจล็อกไม่สามารถที่จะหยิบออกมาใช้ยิงโป้งป้างได้ทันที ภาษากฎหมายก็ถือว่าไม่ได้เป็นการพกติดตัวนะฮะจะไม่ถือว่ามีความผิดนะครับอันนี้คือกรณีแรกคือคำว่าพกติดตัวอย่างที่สองอะไรนะฮะที่ผมบอกแล้วก็คือจะต้องมีกรณีจำเป็นและเร่งด่วน นะแบบไหนกรณีจำเป็นและเร่งด่วนคำว่าจำเป็นก็คือขาดไม่ได้นะฮะถ้าไม่มีก็ถือว่าเสี่ยงในการเกิดอันตรายนั่นคือกรณีเราไปกดเงินสดไปถอนเงินนั่นคือจำเป็นละ ที่เราจะต้องมีอาวุธปืนติดตัวเร่งด่วน คำว่าเร่งด่วนก็คือไม่สามารถที่จะเลี่ยงไปเวลาอื่นได้ถึงไม่ไปวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องไปหรือถ้าไม่ไปบ่ายสามธนาคารก็จะปิดนะฮะก็ต้องถือว่าเร่งด่วนที่จะต้องไป ตรงนี้การที่จะประกอบด้วยเหตุจำเป็นและเร่งด่วนต้องบวกกัน2กรณี นะฮะคือจะต้องจำเป็นและเร่งด่วนจำเป็นอย่างเดียวไม่ได้ต้องเร่งด่วนได้เร่งด่วนด้วยนะฮะต้องบวกได้2กรณีถึงจะสามารถพกพาอาวุธปืนได้ บอกเฮ้ย อันไหนมันจำเป็นอันไหนมันเร่งด่วนคำว่าจำเป็นก็คือขาดไม่ได้ เร่งด่วนก็คือพฤติการที่เลี่ยงไม่ได้จะต้องบวกได้2กรณี อ่ะเดี๋ยวผมจะยกฎีกาให้ฟังชัดๆนะฮะจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยกรณีไหนที่ชาวบ้านเราพกไปตำรวจจับแล้วไม่มีความผิดนะครับต้องดูฎีกาเป็นกรณีข้อเท็จจริงนะครับ ในส่วนของเรื่องนี้นะครับได้มีฎีกากำหนดไว้นะฎีกาแรกก็คือ ฎีกาที่ 526/2554 ตามพรบอาวุธปืนนะครับ ห้ามมิให้พกพาอาวุธปืนเว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตหรือเป็นกรณีที่ติดตัวเพื่อมีเหตุจำเป็น นะครับ การที่จำเลยนำอาวุธปืนติดตัวไปในการประกอบธุรกิจจำเลยเป็นปกติไม่ถือว่ามีเหตุจำเป็นมิฉะนั้นเท่ากับจำเลยสามารถพกพาได้ตลอดอันนี้ศาลบอกไม่ได้จำเป็น แต่เหตุจำเป็นนะฮะจะอยู่ที่ ฎีกาเดี๋ยวนะ ฎีกาที่ 5925 ขณะถูกจับกุมจำเลยกำลังรอรับเงินสดจากธนาคารเป็นเงิน 700,000 บาทนะฮะซึ่งเป็นการเบิกเงินสดจำนวนมากดังนั้นการจำเลยนำอาวุธปืนของกลางติดตัวไปย่อมถือได้ว่าเป็นการกระทำที่มีเหตุสมควรเพราะเป็นการกระทำเพื่อป้องกันทรัพย์สินอันมีค่าของตน อีกทั้งอาวุธปืนของกลางที่จำเลยก็ได้รับอนุญาต จากนายทะเบียนมีไว้โดยชอบด้วยกฎหมายการพกพาอาวุธปืนไปจำเลยก็เป็นการใส่ไว้ในกระเป๋าถืออย่างมิดชิดจึงถือได้ว่าเป็นการพาไปโดยมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรการที่จำเลยพกพาอาวุธปืนของกลางติดตัวไปจึงไม่มีความผิดต่อกฎหมาย อ้าวเอาแล้วสิ พกไปเบิกเงินสดนะฮะศาลบอกว่าจะต้องมีกรณีจำเป็นและเร่งด่วนจำเป็นคือกดเงินคุณต้องไปอ่ะยังไงคุณก็ต้องไปเร่งด่วนคือพฤติการที่เลี่ยงไม่ได้นะฮะการพกพาไปกดเงินสดโดยที่ปืนมีใบอนุญาตและเก็บพกพาในลักษณะมิดชิดตำรวจจับไปศาลมองว่าไม่ถือว่าเป็นการกระทำความผิดนะครับ แล้วก็มีอีกฎีกาหนึ่งนะฮะเจ้าพนักงานตรวจค้นพบอาวุธปืนกระสุนของกลางในกระเป๋าเอกสารซึ่งปิดอยู่และวางอยู่เบาะหลังของรถยนต์ ซึ่งจำเลยเป็นผู้ขับเมื่อปรากฏว่ากระเป๋าเอกสารมีอาวุธปืนของกลางอยู่ภายในนั้นโดยสภาพมีกุญแจล็อกถึง2ด้านทั้งอาวุธวางอยู่เบาะหลังการจะหยิบฉวยอาวุธปืนมาใช้ทันทีนั้นย่อมไม่สามารถกระทำได้ทั้งจำเลยมีเจตนาเพียงขนย้ายสิ่งของจึงถือไม่ได้ว่าจำเลยมีการพกพาติดตัวไม่มีความผิดนะฮะ จากฎีกา2ฎีกาที่ผมยกให้จึงสามารถพอจะอนุโลมได้นะฮะว่าถ้าจำเป็นเร่งด่วนถือว่าไม่มีความผิดสามารถพกพาได้ และถ้ากรณีว่าไม่สามารถที่จะหยิบฉวยมาใช้ได้ทันที กฎหมายก็ถือว่าไม่ถือว่าเป็นการพกพาติดตัวนะฮะ ก็ตรงนี้ก็ฝากเป็นเกร็ดสาระความรู้ไว้สำหรับใครชอบอาวุธปืนชอบสะสมนะฮะชอบที่จะลูบๆคลำๆแต่การนำติดตัวไม่ใช่ของดีนะฮะมันย่อมอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นได้โดยง่ายแต่การที่ว่าจำเป็นเพียงใดจำเป็นหรือไม่เร่งด่วนหรือไม่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้พกพานะฮะมันต้องพิสูจน์เรื่องจำเป็นเร่งด่วนและสามารถที่จะพกพาหยิบฉวยได้ทันทีไหม กฎหมายกำหนดยกเว้นไว้จริงแต่การพิสูจน์ทางศาลคุณต้องถูกจับคุณต้องส่งไปพิจารณาคดีศาลจะเชื่อไม่เชื่อเป็นเรื่องที่ยาก นะฮะฉะนั้นการพกติดตัวถ้าจำเป็นจริงๆก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ แต่การจะพกไปโชว์ไปอวดผมไม่แนะนำนะฮะ